สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลพบุรีโพสท์ทีวีได้มีโอกาสมาที่โรงเรียนบ้านดีลัง
ก็ต้องขอ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ ทองพบสุปจิตโต
เนื่องจากวันนี้
หรือว่าพระวินนะท่านเองก็ตั้งแต่ตัวมา
ได้มีงานทอดผ้าป่า 102 ปีของโรงเรียนบ้านดีลังนะครับ
เรียกว่านัดในเวลา 2 โมงเช้า
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับท่าน
ออกมาได้ 2 โมง 5 นาทีแม่เป็นไปได้เนาะ
วรากสิวัฒน์ครับ เป็นตัวแทนของ กลุ่มชมรมทหารเอกพระนารายณ์จากลพบุรีครับ
ช่วงนี้รายชื่อที่อ่าน
สำหรับบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้น
ไปหมดยังครับมีค้างไหม
ติดตามผมมาได้เลยนะครับ
อันนี้ก็
ครับ
มี
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ที่โรงเรียนบ้านดีรัง ตำบลดีรัง อำเภอพัฒนานิคม จัดงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ครบรอบก่อตั้งโรงเรียนบ้านดีรัง 102 ปี โรงเรียนบ้านดีรังหมู่ที่ 2 ตำบลดีรัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี 102 ปี วันก่อตั้งโรงเรียน ณ โรงเรียนบ้านดีรัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โดยมีนายสมชายถาวรผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดีรัง ผู้นำชุมชน ส่วนราชการ ภาคประชาสังคม คณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านดีรัง และศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านดีรัง พร้อมด้วยพี่น้องพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ก่อนพิธีถวายผ้าป่าสามัคคีครบรอบ 102 ปี โรงเรียนบ้านดีรังนั้น ได้มีพิธีเปิดห้องสมุดพึ่งบารมี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ห้องสมุดแห่งนี้ โดยมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสจ.เทียนชัย สุขมั่น เป็นประธานคณะครูอาจารย์ ชาวบ้าน ตำบลดีรัง และนักเรียนให้การต้อนรับและกล่าวรายงานโดย นายสมชายถาวรผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดีรัง ในเวลาต่อมาได้มีพิธีถวายผ้าป่าสามัคคีครบรอบ 102 ปี โรงเรียนบ้านดีรัง โดยมีนายสมศักดิ์สง่าเม่น นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดีรัง เป็นประธาน และผู้อำนวยการสมชายถาวรผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดีรัง ให้การต้อนรับ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการทอดผ้าป่าสามัคคีครบรอบ 102 ปีของโรงเรียนบ้านดีรังในครั้งนี้ อาจารย์ผ่องศรีธราภูมิ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติอีกมากมายหลายท่านได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วย นายสมชายถาวรผลผู้อำนวยการ พร้อมด้วยนายสมหมายจันทร พระสหาย รองผู้อำนวยการ และนายเสนีสังขพันธ์ รองผู้อำนวยการ ได้ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการโรงเรียนบ้านดีรัง ผู้นำชุมชนในตำบลดีรัง จังหวัดลพบุรี ซึ่งได้มีมติประชุมที่เห็นชอบให้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อ ได้ช่วยเหลือพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆที่จำเป็นเร่งด่วนและจะได้ทำบุญช่วยโรงเรียนเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่เขตตำบลดีลังเมื่อยามมีเหตุจำเป็นอีกด้วยสำหรับประวัติโรงเรียนบ้านดีลังหมู่ที่ 2 ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนั้นเป็นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2464 ตำบลดีลังอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีมีนายสุขบุญประสิทธิ์ปลัดอำเภอโคกสำโรงเป็นประธานนางเขียนภูลเพิ่มศึกษาธิการอำเภอโคกสำโรงและกำนันตำบลดีลังขุนดีรังรัตกิจฉายฉายาเป็นผู้มีส่วนร่วมในการดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนโดยครั้งแรกอาศัยศาลาการประเรียนวัดดีรังเป็นที่ทำการสอนมีครู2คนนายรุนพาซื่อเป็นครูใหญ่และพระภิกษุอินสอนเป็นครูผู้ช่วยมีนักเรียน52คนเปิดสอนถึงชั้น3คือชั้น1 2และประถม3ปัจจุบันโรงเรียนได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3สอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2544 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนตามข้อมูล 10 มิถุนายน 2562 จำนวนทั้งสิ้น 329 คน ข้าราชการครูตามที่จังหวัด 18 คน ข้าราชการครูจำนวน 18 คน อัตราจ้างครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรงอีก 1 คนนะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศสดๆนะครับของโรงบุญนะที่มาร่วมกิจกรรม ที่โรงเรียนบ้านดีลังกันนะครับ ขอสอบถามน้องหน่อยครับมาจากดีลังหรือเปล่าครับไปนะฮะ
ทรงวุฒิการไฟฟ้าค่ะทรงวุฒิการไฟฟ้าค่ะ
ผัดหมี่นะครับผัดหมี่ผัดกันเห็นๆเลยนะครับครับ
อันนี้มาจาก ศิษย์เก่าค่ะอันนี้ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านดีลัง
รุ่นไหนครับรุ่นไหน
จบปี 40 นะคะจำรุ่นไม่ได้
อันนี้ก็อีกหนึ่งโรงทานนะครับของศิษย์เก่าเหมือนกันครับศิษย์เก่ารุ่นที่ 28 นะครับ แล้วก็มีโอเลี้ยงนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเจ้านี้จะมาเจ้าแรกเลยในวันนี้นะครับ
นักเรียนเชิญด้านในนะครับ
พี่ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านดีลังนะครับรุ่นเก่าแก่เลย วันนี้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างอะป้า
ก็มีสึกภูมิใจค่ะ
ครับ
ดีใจมากที่ทำจัดงานแบบนี้ดีใจมากค่ะ
อยากให้มีที่ใช้โอ่งมาทำเป็น กองผ้าป่ากันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะครับเพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านดีลัง
นะครับ และเห็นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับทั้งผู้ลำแล้วก็ คนตีกลองยาวนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน